Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่แถวแถวถนนพุทธมณฑลสายห้านะครับผม อ่า ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านช่างบอยนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะฮะ เข้าไปดูในร้านเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อู่ช่างบอยนะครับผมแถวแถวพุทธมณฑล สายห้านะครับผม อ๋อนี่ครับช่างบอยสวัสดีครับผมอ่าแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับสวัสดีครับ ผมช่างบอยครับ
ช่างบอย
ครับผม
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls.
อ่าอันนี้ร้านรับทำอะไรบ้างพี่
ครับทุกอย่างนะครับจัดสภาพ
จัดสภาพ
modify
ไฟเครื่องยนต์นะ
อือฮึแล้วก็อะไรแต่ง
เอ่อ อะไรแต่ง
เล็กๆน้อย
ก็เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับผม
ๆครับผมขอบคุณ
ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในร้านดีกว่า อ๋ออันนี้ส่วนมากจะเป็นพวก วี อาร์ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับไม่เป็น
อ๋อ
แล้วก็มีหลงมาหน่อยหนึ่งเป็นเป็น
อันนี้อันนี้ เค อาร์ เนี่ย
หลงมาหน่อย
<laughs> รถเยอะมากนะครับทุกคน ส่วนมากจะเป็นสายยามาฮ่านั่นเลย ครับผม
ร้านก็จะรกๆหน่อยนะครับ
<laughs> งานเยอะนะครับ เดี๋ยวพาผมไปดูรถ เจ้าสำนักหน่อยครับผม อันนี้มันรุ่นอะไรครับช่าง
วี อาร์ ครับ
วี อาร์
อ่าฮะแต่เป็นหน้ากากของเอ่อ แซด อาร์
เอ่อหน้ากาก แซด อาร์ ใช่ไหมครับเออ มันดู มองผ่านๆมันเหมือนเอเลี่ยนหรือเปล่า
มันเป็นคล้ายๆเสือหมอบอะ
<laughs> เสือหมอบครับ อ่าเรามาลงรายละเอียดดูภายในรถกันบ้างครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง อืม อันนี้เป็น เป็น วี อาร์ หรือ ที แซด ครับช่าง
เป็น วี อาร์ เลยครับ
วี อาร์ เลยนะ
ใช่ครับ
อ่าสเปคเครื่องพอบอกได้ไหม
ได้ครับ
ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็มี ลูกหกเอ็ดครับ
ลูกหกเอ็ด
อ่าฮะมีชักหนึ่งมิล
ชักหนึ่งมิลนะ
แปะ
แปะ
อือฮึแล้วก็เป็น lead V-Force ของ อาร์ เอ็กซ์ แซด
อ๋อ อันนี้มันมันแปลงใส่กันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเกียร์ได้ทำไหมครับ
เกียร์ก็มีเกียร์ซิ่งมีเกียร์เดียวเกียร์หนึ่ง
อ๋อเกียร์หนึ่งเกียร์เดียว
อือฮึ
อ๋อ มาดูที่ท่อท่อของสำนักไหนครับ
เออช่างอาจครับสายเจ็ดครับ
ช่างอาจสายเจ็ด ไอ้ถังนี่ทำจากไหนครับพี่
เอ่อพี่ช้างเมืองฉะครับ
อ๋อช้างเจ้าสำนัก <laughs> เจ้าสำนักถังย่อเลยนะ
เจ้าสำนักเลยครับ อือฮึ ใช่ครับในสายยามาฮ่า
สายยาก็รู้กัน
รู้กันครับ
ครับ ไอชุดหน้านี่เป็นของอะไรครับ
ชุดหน้าเป็นโซนิกครับ
ชุดหน้าโซนิก
ปั๊มล่างเป็นเวฟร้อยสิบไอ
อ๋อปั๊มล่างเวฟร้อยสิบ
แล้วก็ปั๊มบนร้อยสิบไอครับ
ข้างบนก็ร้อยสิบนะครับผม
ก็ไม่มีอะไรมาก
แล้วล้อล้อครับผม
ล้อก็เป็นเอ่ออาร์กอนครับ
ก้อน ข้างหน้าสิบเจ็ดเนาะ
ใช่ครับข้างหน้าสิบเจ็ดครับ
เจ็ดหลัง
หลังสิบแปดครับ
หลังสิบแปดข้างหลังนี่ดุมอะไรครับ
ดุมแดดครับ
ดุมแดด อันนี้ไล่น้ำมันอะไรครับ
เอ่อเก้าห้าครับเก้าห้า
เลขเก้าห้าอยู่นะครับ อืม เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันนะครับผม ยางนี่เป็นยางของอะไรครับช่าง
ไอ อาร์ ซี ดิสไม่แดกครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
เออเป็นห้าสิบทับร้อยครับ
ห้าสิบทับร้อยนะ เส้นเท่าไหร่ไม่รู้
เส้นหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทเกือบเก้าร้อยครับ
ไอชุดหน้านี้มันแปลงยากไหม
ไม่ยาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรเพราะว่ามันมีบูธสำเร็จอยู่แล้วตอนนี้มันของสำเร็จมันมีเยอะแล้วไงครับ
อ๋อ
แล้วก็พวกบูธล้อหน้านี้ก็มีขายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยลูกค้าซื้อไปก็จัดใส่ได้เลย
อืม ก็คือสั่งจากสั่งจากช่างได้เลย
ใช่ครับ
พวกอะไรทุกอย่างมีขายใช่ไหมครับ
มีครับ
อืม
เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เหมือนกันครับ
ครับผม
ก็จะเสียงกลางๆหน่อย
<laughs> สเตอร์หน้าหลัง
ข้างหน้าเป็น
เท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
สิบสี่
ข้างหลังเป็นสามสิบห้าครับ
สิบสี่สามสิบห้านะครับผม
สวิงอาร์มยืดสองนิ้ว
อืม สวิงอาร์มนี่ มีมีมีคนทักมาถามผมเยอะมากเลย เอ่อมันอันอันเท่าไหร่ครับ
สวิงอาร์มผมขายอยู่พันสามรวมส่งครับ
พันสามพร้อมส่งมีแกนมีมีมีบูชข้างในพร้อมเลยหรือว่าบูชต้องซื้อต่างหาก
ของผมแยกครับ
อ๋อ
ของผมแยก
อันนี้ยืดแล้วใช่ไหมครับสองนิ้ว
ใช่ครับยืดแล้วครับสองนิ้ว
โช้คหลังใช้ของอะไรครับ
ข้างหลังเป็นแกตตี้ครับ
สวยครับสวย อ่าคาบู คาบูนี้ใช้ของอะไรครับผม
เป็นคาบูหัวใจครับสามสิบแปดมิลของมิคุนิครับ
อ๋อสามสิบแปดมิล
ครับผม
นี่คือนี้
เป็นตัวที่ไล่ง่ายที่สุดแล้ว
ยางหลังนี่ ใช้ของอะไรครับ
เออวีลัฟเฟอร์โปรร้อยครับ
โปร้อย แต่มันนิ่มๆนะครับ
ใช่ครับเป็นตัวยอดฮิตที่เขาใส่กันอยู่
อ๋อ ก็เขาใช้ในสามแข่งก็ใช้อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
เส้นเท่าไหร่ครับ
เส้น อยู่พันต้นๆครับพันหนึ่งพันสอง
พันหนึ่งพันสอง ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ อันนี้ผมขอฟังเสียง ขอฟังเสียงนะครับสตาร์ทได้ไหม
ติดไหมเนี่ยไม่ติดไหม
<laughs>
เห็นไหม ก็นึกพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวติดงาน
รถไม่ได้ติดนานนะครับผมสตาร์ทยากนิดนึง
เดี๋ยว ถามเลยงัดเลยงัดเลย
<laughs> ลำบากเลย <laughs> ก็เนี่ยครับรถลูกค้ารอจัดสภาพนะครับผม เออรับทั้ง สี่จังหวะสองจังหวะครับทุกรุ่นนะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อช่างเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ไว้ให้ นี่ครับ ก็ ก็สนใจอะไรพวกอะไรแต่งตัวไหนก็ทักมาหาช่างได้เลยนะครับผม มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเสร็จแล้ว โอเคครับ <laughs> ขี้หูเต้นระบำ <laughs> ไอ้ท่อนี้ใบเท่าไหร่ครับจัง
ก็ ช่างหาขายหน้าร้านอยู่สองพันห้าครับ
สองพันห้าพร้อมปลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เอ่อสนใจก็สั่งสั่งกับช่างได้เลยนะครับผม
เพราะว่ามันตีตามสเปครถอยู่แล้ว
อ๋อ
บอกสเปครถได้เลย
ครับผม ก็ คงได้ยินซุ้มได้ยินเสียงกันแล้วนะครับเมื่อกี้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวฝากร้านไว้หน่อยแล้วกันครับผม
เอ่ออู่ช่างบอยครับ
ครับผม
Facebook ก็อู่ช่างบอย ก็สนใจอะไรแต่งก็แอดมาได้ครับ
ครับผมครับ
ทักมาคุยกันได้
มีอะไรก็ทักมาคุยกับช่างได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับผม
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.